สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะกุมภ์ตุลย์เมถุน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random กันนะคะขอนำเสนอหัวข้อว่าที่แฟนจะได้เป็นแฟนกันจริงๆไหมในปีพ.ศ. 2568 ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนก็คือปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรในชีวิตเขาสรุปแล้วเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันไหมเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะและนี่ก็เป็นรสชาติคัสตาร์ดเค้กนะคะเป็นรสดั้งเดิมนะซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเคยชิมกันมาแล้วนะคะก็จะออกรสชาติใหม่เรื่อยๆนะคะยังไงนะคะขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องของกวางมาอย่างยาวนานขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID และขอฝากโปรแกรมดูดวง สินแสบาร์โค้ดชีวิตด้วยนะคะเป็นการดูดวงแบบศาสตร์ดวงดาวกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมตุลเมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะว่าที่แฟนสรุปแล้วเราจะได้เป็นแฟนกันจริงๆไหมในปีพ.ศ. 2568 นะคะก็คือปีหน้านู้นเลยนะใกล้จะถึงแล้วก็คบกับเขามาสักพักนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เป็นแฟนไหม เราก็มาเช็คความสัมพันธ์ในช่วงปีหน้าเลยแล้วกันนะกวางจะเปิดเป็นสถานการณ์สองฝั่งนะฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขานะคะแล้วก็ keyword ของไพ่นะคะตรงกลางว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเราทวนราศีเกิดกันนิดนึงนะคะธาตุลมชาวกุมภ์คือผู้ที่เกิด13กุมภาพันธ์ถึง14มีนาชาวตุลคือผู้ที่เกิด17ตุลาถึง15พฤศจิกาชาวมิถุนคือผู้ที่เกิด15มิถุนาถึง14กรกฎาคม สรุปจะได้เป็นแฟนกันไหมยังไม่รู้ ฝั่งธาตุลมได้8ถ้วย การเดินออก1ไม้เท้าออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดูฝั่งเขาซิฝั่งเขาได้เป็นไพ่9ถ้วยเขามีตัวเลือกเยอะมาก6ดาบนะคะแต่การแสดงออกของเขาดูเหมือนเขาไม่เลือกเราเลยใช่ไหมทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ Tower คุณน่ะไม่รอจนกว่าเขาจะต้องแบบตัดสินใจเลือกเราหรอก ในเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็อาจจะมี คนอื่นในโลกใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะที่คุณอาจจะไปจับได้นะคะ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เร็วมากแล้วมันใช้ความเสียใจเยอะมากๆสำหรับคุณแต่คุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นซะดีกว่าเราจะต้องเข้าไปเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของเขาคุณไม่อยากเข้าไปเป็นทางเลือกของใครอยู่แล้วนะฉะนั้นคุณเลือกที่จะยอมสูญเสียความรู้สึกทั้งหมดเพื่อให้ทุกอย่างมันจบ ลงด้วยดี 6ดาบใบนี้เป็นเรือที่เขามีอีกคนนึง ซึ่งคุณน่าจะไปรู้เรื่องราวมาจะเป็นแฟนเก่าของเขาไหมหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวจริงอยู่แล้วแต่เขาอาจจะโกหก เรานะคะว่าเขาไม่มีใครเขาโสดสนิท แต่สุดท้ายคุณก็ได้รู้ความจริงอะค่ะว่าเขาอะไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียว เสียความรู้สึกเยอะมากคุณก็ต้อง กลับมายืนได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่ามันจะเจ็บแต่มันก็จบและอย่างคุณไม่ได้อยากอยู่บนความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบมีความซับซ้อนหรือมีคนเก่าอยู่ในชีวิตไม่เคลียร์สักทีอะและเราไม่ได้อยากมีความรู้สึกว่าเราไปเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นปัญหารักสามเศร้าหรือไม่ต่อให้เราไม่รู้อะนะคะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเราเข้าไปทีหลังเราก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะฉะนั้นถ้าลมคุณเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องมากกว่าสิ่งที่มันถูกใจ อัศวินถ้วย1ถ้วย มีไพ่เดทนะคะ โอ้แล้วก็มีไพ่ Judgment เหมือนเขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณหรือเปล่าเหมือนอยากจะ อธิบายให้คุณเข้าใจ ว่าทำไมเขากับคนนั้นยังจะต้องมีความสัมพันธ์ที่มันค้างคากันอยู่แต่เขาพยายามจะพิสูจน์ให้คุณรับรู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์แล้วนะเขากับคนนั้นนะคะ เขากับคนนั้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเลือกจะจบจริงๆก็ได้นะแต่คุณน่ะไม่ได้อยากรับรู้ไงคะว่าเขาจะจบหรือไม่จบมันเรื่องของเขาเพราะคุณไม่อยากเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นเอาเป็นว่าถ้าเขาจะจบกับฝั่งนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนะคุณเลือกที่จะเดินออกมาเพราะคุณไม่ได้อยากรับรู้ว่าเขาจะแก้ปัญหา ความสัมพันธ์ตรงนั้นยังไง หรือถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีทางเลือกมีตัวเลือกมันมีอีกกรณีคือเขาอาจจะไม่ได้มีแฟนจริงๆนะคะแต่เขาอาจจะมีหลายความสัมพันธ์ซึ่งคุณอาจจะไปรู้มาว่าเขามีโลกหลายใบ แต่เขาก็อยากจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาจะตัดทางเลือกทุกทางเพื่อที่จะกลับมาโฟกัสที่คุณคนเดียว แต่คุณเลือกที่จะจบไปแล้วแล้วมันก็เจ็บมากๆเลยคุณก็ไม่รู้นะว่าคุณจะสามารถ ให้โอกาสเขาได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่คุณจะลองดูไหมธาตุลมลองให้โอกาสเขาดูว่าเขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไหมแต่ก็ต้องดูความสมัครใจของธาตุลมอีกนะคะว่าคุณจะสมัครใจให้โอกาสเขาไหมขอดู1ไม้เท้าตรงนี้หน่อย มี5ไม้เท้า10ถ้วยนะคะ The Sun คุณไม่สามารถพัฒนากับเขาต่อได้นะถ้าหากว่าเขายังมีปัญหาอีลุงตุงนังนะคะในเรื่องความสัมพันธ์รักๆเลิกๆในฝั่งของเขามันมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะ ถ้าเขาจะกลับมากวางมองว่าคุณยังมีโอกาสให้เขาอยู่ คุณอาจจะอยากลองพิสูจน์เขาดูก็ได้ค่ะว่าเขาจะสามารถ เคลียร์ตัวเองแล้วก็ หันมาโฟกัสที่คุณได้จริงๆไหม แต่ทีเนี้ยความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะที่คุณมีให้เขาอะมันไม่เหลือแล้วอะแล้วมันจะไปต่อกันยังไงอะมันก็อาจจะเป็นการไปต่อที่คุณจะต้องระแวงไปด้วย การที่คุณจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาอีกครั้งอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ฉะนั้นน่ะถ้าเราจะให้โอกาสเขาอะเราอาจจะต้องดูสถานการณ์แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีๆ หรือถ้าเขาแบบยังมีความสัมพันธ์เก่าๆกลับมานะคะ คุณก็อยากให้เขากลับไปรักกันให้พอเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อน ให้มันหมดรักกับฝั่งนั้นก่อนนะคะ แล้วค่อย เข้ามา คบหาดูใจกับคุณน่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น มองว่าวันนั้นก็อาจจะเป็นวันที่สายไปก็ได้นะ ที่เขาจะกลับมา Devil ดูเหมือนเขาจะหลงคุณมากเลยเนาะ อัศวินเหรียญ สามไม้เท้า ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็จริง เหมือนเขาจะรู้ตัวด้วยนะ เหมือนจะรู้ตัวด้วยนะคะว่า เขามีนิสัยเสียบางอย่างที่เรียกว่าเจ้าชู้ก็แล้วกัน แต่เขาก็ เหมือนกับเจอคนที่ใช่แบบคุณแล้ว แล้วเขาก็อยากจะหยุดที่คุณก็ได้นะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่ได้มองทางเลือกอื่นนะคะ และถ้าเขายังมีปัญหาความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆที่มันยังไม่จบ เขาก็อาจจะเลือกใช้เส้นทางนี้หรือวิธีนี้เพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาเคลียร์ได้อะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้มองว่าเขาอยากจะให้คุณอยู่ต่อ เขารู้สึกยังไงกับคุณมันมากกว่ารัก มันมากกว่าหลง เขาก็อธิบายตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึกมากมายกับคุณได้ขนาดเนี้ย เหมือนคุณเป็นคนที่ใช่ทุกจุดในสายตาของเขาอะเขามองว่าเขาอะดูคนไม่ผิด เขาคิดว่าเขาเลือกคุณเนี่ย เป็นการเลือกที่ถูกต้องแล้ว แต่คุณกับเขาอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจ โดยเฉพาะตัวธาตุลมอะคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาว่าทำไมเขาจะต้องเป็นแบบนี้ด้วย แล้วการกระทำของเขาแล้วก็สถานการณ์ที่คุณยืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปเป็นตัวเลือกของเขาอะ Magician เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ The Fool เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่มีความเสี่ยงอะไร แม้ว่าคุณจะอยู่บนสถานการณ์ที่มันซับซ้อน แต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าธาตุลมคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ คนเจ้าชู้นะคะ อาจจะอยากหยุดอยู่ที่คุณจริงๆก็ได้นะ แต่ตัวธาตุลมอะคุณไม่มีทางที่จะเชื่อแบบนั้น คุณไม่เคยเชื่อใน mindset เลยว่าคนเจ้าชู้จะสามารถหยุดที่ใครได้ คุณมองว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาที่ สักวันหนึ่งอะมันต้องผุบๆโผล่ๆขึ้นมาอีก ฉะนั้นตอนนี้คุณอาจจะมองว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่คุณรู้สึกไว้ใจแล้วก็ปลอดภัยได้เลย เขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรกับคุณคะ สี่ดาบ เขาจะทำยังไงต่อไป เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปไม่ได้นะ เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาอยากรักษาคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ คือในชีวิตเขาไม่เคยวิ่งไล่ตามใครนะ แต่เขาต้อง หันมาวิ่งไล่ตามคุณอะ เขามองว่าการที่เขากำลังพยายามเพื่อคุณอยู่เนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ตัวเขา แต่เขาก็จำเป็นต้องทำอะค่ะ เขามองว่าถ้าเขาปล่อยคุณไปนะ เขาจะหาคนแบบคุณไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยเขามีความเชื่อเหลือเกินว่าคุณกับเขาอะเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่กัน จริงๆเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องพรหมลิขิตก็ได้นะ จากสไตล์ของเขานะคะที่ท่องยุทธภพมานาน แล้วอยู่ๆเขาจะผกผันตัวเองมาเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเนี่ย เขาก็อาจจะวัดจากความรู้สึกเขาอะประมาณว่าเขาไม่เคยรู้สึกกับใครได้เท่าคุณอะแล้วมันหาเหตุผลไม่เจอว่าทำไมเขาถึงรู้สึกมากมายกับคุณขนาดนั้น เขาอาจจะมองไปในเรื่องของงมงายเลยก็ได้ว่า คุณน่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขาหรือเปล่า ก็มีไพ่ Chariot อยากขอโอกาสอยากพิสูจน์ อยาก ให้คุณน่ะ เมตตาเขา ได้ให้โอกาสเขาพิสูจน์สักทีเถอะ เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เพื่อใครนะคะ ไม่เคยทุ่มเทอะไรเพื่อใครขนาดนี้เลย คุณเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปไม่ได้ เขาอาจจะมองว่า มันช้าเกินไปที่เขาเจอคุณ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกัน ในแบบที่มันผิดเวลา ในขณะที่เขาอาจจะยังแบบมีปัญหาที่มันซับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์อีกทาง คุณเข้ามาในช่วงเวลาที่เขากำลังท่องยุทธภพ แล้วเขาเจอคุณเขารู้สึกว่าอิ่มตัวทันที และเขาก็ต้องการโฟกัสที่คุณคนเดียว ตัวคุณนะรู้สึกยังไงกับเขาคะ รักเขานะ เราเองก็รักเขาเหมือนกัน แต่เราเลือกที่จะไม่ไปต่อ การไปต่อของเรามันมาผิดเวลา แล้วคุณรู้สึกว่าเราไม่ควรทำแบบนั้น เราไม่ควรที่จะ อยู่ตรงนี้ถึงแม้เขาจะรั้งหรือไม่รั้งเราก็ไม่ควรที่จะอยู่อะถามว่ารู้สึกรักไหมคือรักมาก แต่ก็ยอมเจ็บเพื่อให้ทุกอย่างมันจบและอีกอย่างนึงคุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขากำลังมีปัญหากับอีกคนรู้สึกไม่ดีเรารู้สึกว่าเรากลายเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของเขาทั้งที่ตัวคุณเองคุณอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจนะคะที่จะทำให้มันเกิดสถานการณ์ความซับซ้อนถ้าอีกคนไม่โกหกคุณ คุณจะเอายังไงกับเขาต่อไปคะเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย ราชาถ้วยอ่ะ10เหรียญ2เหรียญ เราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในความสับสนของเขา แล้วก็ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนด้วยจะเอายังไงต่อไปกวางมองว่าคุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรนอกจากคุณจะอยู่ในโซนของคุณเงียบๆอะใน safe zone ของตัวเอง และนั่นน่ะอาจหมายถึงว่าคุณน่ะไม่คุยกับเขาแล้วไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับเขาอีกแล้วแต่ว่าเขาพยายามที่จะสื่อสารกลับมาหาคุณนั้นเนี่ยคุณเลือกที่จะเมินเขาไปเลยอะ คือไม่ได้สนใจ <laughs> ต่อให้เขาพยายามบอกรักเราหรือพยายามอ้อนคุณหรือตามตื้อคุณยังไงนะคะคุณก็เลือกที่จะปล่อยเบอร์แต่จริงๆอะใจธาตุลมอะคุณรู้สึกตื่นเต้นนะ ที่เขาแบบพยายามกับคุณมากขนาดนี้แต่มันเป็นการมาที่ไม่สมควรอะคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะมันก็ทำใจลำบากนะ คุณน่ะอยากให้เขาอะปล่อยคุณให้อยู่คนเดียวและถ้าเขายังพยายามเข้ามาในชีวิตคุณแบบเนี้ยคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่คุณจะ move on จากเขาได้ และสรุปเลยว่าคุณกับเขาอะจะยังไงคะเนี่ย7ถ้วย ก็ยังไม่รู้ ชะตาชีวิตในความสัมพันธ์นี้เลยว่าจะยังไง Emperor Lover โอ้ย อัศวินไม้เท้าแล้วก็มีไพ่8เหรียญ คุณอาจจะไม่ได้เลือกอยู่ในชีวิตเขาในเวลานี้ แต่คุณก็จะคิดถึงเขาเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าปัจจุบันนี้มันเป็นไปไม่ได้อะคือคุณต้องออกไปจากชีวิตเขานะคะ จนกว่าในเวลานั้นน่ะมันจะ เห็นพร้อมต้องกันเหตุปัจจัยพร้อมที่มันถูกต้องอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน แล้วก็สานความสัมพันธ์ก็ได้ แต่กวางเห็นจากไพ่อะเหมือนคุณต้องการอยู่กับตัวเองอะค่ะ คุณไม่ได้ต้องการใคร คุณอาจจะเลือกโฟกัสในเรื่องงาน หรือพยายามไปทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบ เราอยู่ในมุมที่เรารู้สึกสบายใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขา ไม่งั้นอะ คุณรู้สึกว่าคุณจะคิดเรื่องของเขาจนคุณจะเป็นประสาทหรือเปล่า อาการจะเป็นแบบนั้นอะทีนี้เรามาดูเลยว่า คุณจะได้เป็นแฟนกับเขาไหม สรุปความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนกันมานานมากแล้วจนคุณถอยแล้วตอนนี้อะ จะได้เป็นตัวจริงได้เป็นแฟนกันไหม The World จะได้เป็นแฟนกันไหมล่ะ มันอยู่ที่เขาอะค่ะ มันอยู่ที่เขาว่าเขาจะเคลียร์ ในส่วนของเขายังไง เขาจะเคลียร์ปัญหาของเขายังไง เพราะคุณเองอะก็มีช่วงเวลาที่มันจำกัด ในการรอคอย คุณก็อาจจะแอบรอเขา เพียงเสี้ยวหนึ่งนะ แต่คือทั้งชีวิตคุณอะคุณเลือกที่จะไม่รอเขาหรอก คุณอาจจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตาก็แล้วกัน คือจะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมกวางมองว่าเขาก็ยังจะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแบบเนี้ย ในขณะที่เขามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับอีกฝั่ง เขาก็เลือกที่จะวนเวียนกับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเขาจบ ในปัญหาความซับซ้อนของตัวเขาได้ ก็ยังไม่รู้เลยว่า วันที่เขากลับมา วันนั้นน่ะคุณจะสามารถให้โอกาสเขาได้หรือไม่ เพราะไม่แน่ตัวธาตุลม ถ้าคุณมีบทที่คุณจะไม่รอแล้วอะ คุณก็อาจจะมีใครอีกคนนึงที่คุณรู้สึกดีกว่าเขาก็ได้อะค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้เชื่อนะว่าคุณจะรักเขาได้คนเดียวในโลกใบเนี้ย คุณมองว่าถ้ามีใครอีกคนเข้ามาในชีวิตแล้วให้เกียรติให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็น่าจะเลือกคนที่ชัดเจนกว่า มาดูราศีที่เกี่ยวข้อง เห็นเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวเมษ เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวกรกฎนะคะ เห็นเป็นชาวกุมภ์ เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวมังกร เห็นเป็นชาวกัน หมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย